มีบ้านมีรถยนต์ตั้งแต่อายุยังน้อยได้ เพียงแค่คุณต้องรู้เรื่องเหล่านี้ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ aomMONEY Class คลาสเรียนที่จะสอนทุกเรื่องการเงินในชีวิตประจำวันของคุณ อยู่กับแอลสุวิตาพิธีกรรายการ aomMONEY ค่ะ วันนี้สำหรับใครที่มีความฝันอยากมีบ้าน อยากมีรถตั้งแต่อายุยังน้อย สิ่งสำคัญนั้นคือต้องวางแผนการเงินให้รัดกุม ศึกษาข้อมูลว่าการมีบ้านมีรถ มันจะมีค่าใช้จ่ายอะไรเพิ่มเติมขึ้นมาบ้าง และที่สำคัญคือเราต้องรู้ limit ของตัวเองว่าต่อเดือนคุณสามารถผ่อนชำระหนี้ได้มากน้อยแค่ไหน ถึงจะไม่ตึงมือจนเกินไป ถ้าพร้อมกันแล้ว ไปรับชมพร้อมกันค่ะสำหรับการซื้อรถยนต์เนี่ยเรียกว่าอาจจะเป็นความฝันลำดับต้นๆของใครหลายคนเลยใช่ไหมแต่การจะเติมเต็มความฝันนั้นได้เนี่ยอาจจะไม่ง่ายเหมือนอย่างที่คิด เพราะว่าการซื้อรถมันจะเป็นการซื้อสิ่งของที่ใช้เงินก้อนใหญ่มากๆ รวมไปถึงยังมีภาระหนี้สินที่จะอยู่กับเราไปอีก 4-5 ปีหรืออาจจะมากกว่านั้นก็ได้ ราคาขายเนี่ยเมื่อเราจะขายรถต่อโอ้โหเรียกว่าตกลงเยอะเหมือนกันนะ จากที่ตอนแรกเป็นป้ายแดง เพราะฉะนั้นอย่างแรกเลยที่คุณจะต้องตัดสินใจก่อนซื้อรถก็คือถามตัวเองว่าเราซื้อแค่เพราะว่าอยากได้ หรือว่าซื้อเพราะจำเป็นต้องใช้มันจริงๆ หากแน่ใจแล้วว่าจะซื้อรถแน่นอน เพราะว่ามันมีความจำเป็นต้องใช้เนอะ ขั้นตอนต่อมาก็จะเป็นการศึกษาหาข้อมูลค่ะ ซึ่งเราก็จะดูตั้งแต่ยี่ห้อรถต่างๆ ค่าใช้จ่ายหลังซื้อรถ การซ่อมบำรุงจำนวนศูนย์อู่นอก และก็อีกหลายๆอย่างเลย รวมไปถึงราคาขายด้วย หากเราต้องการเปลี่ยนรถใหม่ โดยเฉพาะเรื่องของค่าใช้จ่ายเรื่องการซ่อมและการดูแลรักษาเนอะ อันนี้เป็นสิ่งที่ควรพิจารณาให้ถี่ถ้วนมากๆเลย เนื่องจากว่าเราอาจจะเจอรายจ่ายที่ไม่คาดฝันเต็มไปหมดเลยก็ได้ เช่น ขับรถอยู่ดีๆ เกียร์กระตุกเสียขึ้นมา หรือขับอยู่ดีๆ ยางแตกซะงั้นต้องเปลี่ยนกระทันหัน เรียกว่าต้องพิจารณาให้ครบถ้วนเลยเนอะ ในเรื่องของค่าอะไหล่เป็นยังไง ค่าซ่อมเป็นยังไง โดยอันเนี้ยแนะนำค่ะว่าลองเข้าไปสิงตามกลุ่ม Facebook ของคนที่ใช้รถรุ่นนั้นหรือยี่ห้อนั้นๆกัน เราก็จะเจอคนที่เขาใช้จริงๆ มาปรึกษา มาถาม มาตอบ มาให้คำแนะนำต่างๆเนอะ เราก็จะได้ข้อมูลตั้งแต่ในเรื่องของแบบราคาเป็นไง มักจะเสียอะไร ค่าซ่อมเท่าไหร่ อยู่ในเกณฑ์ที่เรารับไหวไหมด้วย สำหรับคนที่มีเงินเหลือๆชิวๆ จะซื้อรถตามกระแสนิยม หรือจะซื้อรถตามความชอบส่วนตัว ตรงนี้ก็ไม่ว่ากันนะ เพราะถือว่าก็เป็นเรื่องของรสนิยมส่วนตัวและความสามารถในการจ่ายค่ะ เมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องศึกษาหาข้อมูลเบื้องต้นเกี่ยวกับรถไปแล้วใช่ไหม เรื่องต่อมาที่เราต้องคิด โดยเฉพาะยิ่งกับรถคันใหม่เนี่ย เป็นปัจจัยที่สำคัญเลยคือเงินดาวน์ เพราะยิ่งเราสามารถวางเงินดาวน์ได้มากเท่าไหร่ อัตราดอกเบี้ยต่อปี รวมถึงค่างวดต่อเดือน ก็จะยิ่งถูกลงตามไปด้วย โดยปกติคนส่วนใหญ่จะดาวน์รถอยู่ที่ประมาณ 25% ของราคารถค่ะ เช่น นาย A ตั้งใจจะซื้อรถราคา 700,000 บาท ดาวน์ 25% ก็จะคิดเป็นเงิน 175,000 บาท ถ้าเพื่อนๆ เริ่มทำงานเงินเดือนเริ่มต้นนะ สมมุติว่าอยู่ที่ 20,000 บาท อยากเก็บเงินดาวน์รถใน 2 ปี ก็จะต้องเก็บเงินเฉลี่ยเดือนละ 7,300 บาทค่ะ แต่ถ้าหากไม่อยากเก็บเงินดาวน์นานเกินไป ก็ลองปรับลดสเปครถบางอย่างที่อาจจะเกินความจำเป็นลงไปก็ได้ เช่นแอลขับรถในเมือง แอลไม่ได้ขนของเยอะ ไม่ได้อะไรมากมาย แล้วก็มักจะเจอกับปัญหารถติดบ่อยๆ เนอะ ก็มาประหยัดน้ำมันละกัน ปรับลดเครื่องจาก 1,500 ซีซีเหลือ 1,300 ซีซีแทน แม้ความแรงจะลดลง แต่ว่าราคาก็ถูกลงด้วย ช่วยให้เราเก็บเงินดาวน์ได้ไวขึ้น หรืออีกอย่างหนึ่งค่ะ ลองเปลี่ยนจากรถป้ายแดงมาเป็นรถมือสองแทนไหม ตอนนี้รถมือสองก็หาได้ไม่ยากแล้วด้วย ค่อนข้างที่จะมีขายได้เยอะเลยล่ะ รวมถึงตัวนี้ยังช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าได้มากถึง 20-30% ด้วยนะ อ๋อ แต่ว่าถ้าเป็นรถมือสองแนะนำว่าให้ซื้อเงินสดจะดีกว่านะคะ เพราะว่าดอกเบี้ยรถมือสองแพงกว่ารถมือหนึ่งอีก เอาล่ะ พูดถึงเรื่องเงินดาวน์กันไปแล้ว ต่อไปแอลจะพูดถึงเรื่องการผ่อนชำระค่ะ ซึ่งเป็นเรื่องใหญ่ไม่แพ้การสะสมเงินดาวน์เลยนะ เพราะหลายคนน่ะกว่าจะเก็บเงินมาดาวน์รถได้เลือดตาแทบกระเด็น แต่ด้านมาตกม้าตายเอาตอนผ่อน เนื่องจากว่าลืมประเมินกำลังการผ่อนชำระของตัวเองไปค่ะจริงอยู่ที่ระยะเวลาในการผ่อนรถนะคะ อยู่ที่แค่ประมาณ 4-6 ปี ซึ่งสั้นกว่าผ่อนบ้านเนอะ 15-30 ปีเนี่ย แต่อย่าลืมว่าช่วง 4-6 ปีเนี้ย เรายังมีค่าใช้จ่ายอื่นๆรายปีอยู่ตลอดนะ เช่น ค่าภาษีรถ ค่าพรบ ค่าที่จอดรถรายเดือน ค่าประกันรถยนต์รายปี ค่าดูแล ค่าซ่อม ค่าเช็คระยะทุกๆ 10,000 โล ไหนจิปาถะแบบถ้ามีรถเสียระหว่างทางที่ไม่อยู่ในประกันอีกล่ะ โดยทั่วไปผ่อนรถค่ะ ควรอยู่ราวๆที่ 20-30% ของรายได้เรา เช่นมีรายได้เดือนละ 20,000 ก็ไม่ควรผ่อนรถเกินเดือนละ 4,000 ถึง 6,000 บาท หากมากกว่านี้ก็จะกลายเป็นภาระที่หนักเกินไปนะ แล้วก็เมื่อเราต้องพึ่งเงินกู้จาก Finance ข้อคิดอีกอย่างหนึ่งคือ ไม่ควรเลือกระยะเวลากู้ที่นานเกินไป เพราะยิ่งนานแม้ค่างวดต่อเดือนจะถูกลง แต่เราจะเจอดอกเบี้ยที่แพงขึ้น ถ้าเป็นไปได้ควรเลือกระยะผ่อนที่สั้นเข้าไว้ค่ะ เช่นอาจจะเลือกโปรโมชั่นผ่อน 0% 4 ปี แต่ถ้าไม่ไหวจริงๆ ก็อาจจะเลือกผ่อนนานขึ้นก็ได้ จ่ายดอกเบี้ยแพงขึ้นอีกหน่อย แต่ข้อแนะนำนะคะก็คือไม่ควรเลือกที่เกิน 5 ปีค่ะ เหตุผลก็เพราะรถถ้า 5 ปีขึ้นไปแล้วจะเริ่มต้องซ่อมต้องดูแลอะไรเพิ่มเติมมากขึ้นเนอะ ถ้าเราผ่อนนานไปกว่านี้มันจะกลายเป็นว่าเงินผ่อนก็ต้องผ่อน ค่าซ่อมก็ต้องจ่าย มีรายจ่ายทั้งสองทางที่จะต้องจ่ายออกไปเยอะเลย ส่วนการคิดดอกเบี้ยรถเนี่ยจะไม่เหมือนการคิดดอกเบี้ยบ้านค่ะ การคิดดอกเบี้ยเงินกู้รถจะคิดแบบ flat rate ก็คือดอกเบี้ยคงที่ คิดจากมูลค่าเงินกู้ก้อนแรกเสมอ ฉะนั้นการที่เราเอาเงินจำนวนเยอะๆเข้าไปโปะต้น ก็ไม่ได้ลดดอกเบี้ยเท่าไหร่ค่ะ เว้นแต่ว่าเราจะหาเงินก้อนใหญ่ปิดทั้งก้อนเลย ก็อาจจะได้รับการลดค่าดอกเบี้ยที่เหลือนะคะ ทั้งหมดลงไป 50% สมมุติว่าแอลซื้อรถ 750,000 บาท วางเงินดาวน์ไปแล้ว 250,000 ต้องกู้เพิ่มอีก 500,000 ธนาคารคิดดอกเบี้ย 5% ต่อปี เป็นระยะเวลา 5 ปี 5 งวด เท่ากับว่า แอลต้องเสียดอกเบี้ย 500,000 คูณ 5% คิดเป็น 25,000 บาทต่อปี จำนวนดอกเบี้ย 5 ปีก็คูณเข้าไปเป็น 125,000 บาท เท่ากับว่ารวมแล้วแอลจะเป็นหนี้ธนาคารทั้งหมด 625,000 บาท คิดเป็นรายปีนะ ต้องจ่ายหนี้ปีละ 125,000 เดือนละ 10,000 กว่าบาท โอ้โห เป็นคำนวณที่ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะ แต่ถ้าเราไม่อยากจ่ายดอกเบี้ยแพงขนาดนี้ล่ะต้องทำยังไง คำตอบง่ายมากค่ะ วางเงินดาวน์ให้เยอะผ่อนให้สั้น แต่เลือกเอาที่ไหวนะ ถ้าเลือกผ่อน 0% ได้ยิ่งดี ภาระดอกเบี้ยก็จะลดลง เมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องของการซื้อรถไปแล้ว เรามาดูเรื่องของการซื้อบ้านและคอนโดกันบ้างดีกว่า ทุกคนเมื่อทำงานกันไปถึงจุดหนึ่งเนอะก็จะอยากมีบ้านมีคอนโดออกมาอยู่อาศัยมาสร้างครอบครัวเอง แต่ด้วยราคาบ้านและคอนโดนี่แพงขึ้นแพงขึ้นทุกปี เนื่องจากว่าที่ดินเป็นทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัด การที่เราต้องรอเก็บเงินก้อน เพื่อจะมาซื้อบ้านมาซื้อคอนโดสักหลังอ่ะเลยจะเป็นเรื่องที่แบบยากมากๆเนอะการใช้สินเชื่อของธนาคารต่างๆ ก็เลยเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ช่วยให้มีบ้านได้ เท่าที่แอลทราบมานะคะ ในภาวะโควิดตอนเนี้ยเราสามารถกู้เงินได้เต็ม 100% ของราคาบ้านและคอนโดอีกด้วย โดยการจะซื้อบ้านและคอนโดนั้น วิธีเริ่มต้นอย่างแรกเลยก็คือการศึกษาข้อมูลที่เกี่ยวข้องทั้งหมดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทำเลที่ตั้งของบ้าน ความน่าเชื่อถือของโครงการบ้านจัดสรร ความน่าเชื่อถือของผู้รับเหมา ราคาบ้านและคอนโดของพื้นที่โดยรอบ การเดินทาง สิ่งแวดล้อมและสภาพชุมชนรอบข้างว่าเป็นยังไง ตามมาด้วยศึกษาเรื่องค่าใช้จ่ายทั้งหมดเนอะ มีทั้งเรื่องของดอกเบี้ยเงินกู้และค่าธรรมเนียมต่างๆ เช่น ค่าจดจำนอง ค่าโอนกรรมสิทธิ์ ค่าประกันอัคคีภัย และอื่นๆ เมื่อศึกษาทำความเข้าใจเรื่องค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องทั้งหมดแล้ว สิ่งสำคัญที่จะต้องศึกษาต่อก็คือ เงื่อนไขสินเชื่อของแต่ละธนาคารค่ะ เงื่อนไขสินเชื่อก็ควรจะศึกษาจากหลาย ๆ ธนาคารเนอะเพื่อเปรียบเทียบข้อดีข้อเสียของแต่ละแห่ง รวมถึงคำนวณเงินผ่อนต่อเดือน ให้เหมาะสมกับสถานะทางการเงินของเราด้วย เพราะว่าการจะคำนวณอัตราดอกเบี้ยสินเชื่อบ้านนั้นน่ะจะคำนวณแบบลดต้นลดดอกหรือ effective rate หมายถึงเมื่อเราผ่อนชำระเงินปุ๊บธนาคารจะนำเงินของเราไปหักลบกับเงินต้นก่อน แล้วดอกเบี้ยก็จะคำนวณจากเงินต้นคงเหลือค่ะ ดังนั้นยิ่งจ่ายคืนเงินต้นมากขึ้นเท่าไหร่ ดอกเบี้ยก็จะยิ่งลดลงเท่านั้น โดยปกติธนาคารก็จะให้เลือกผ่อนชำระหนี้แบบเริ่มต้นที่อัตราดอกเบี้ยคงที่ หรือดอกเบี้ยลอยตัวพิเศษช่วง 1-3 ปีแรก เพื่อจูงใจให้เราผ่อนเยอะๆ หลังจากนั้นก็จะใช้อัตราดอกเบี้ยลอยตัวหลังจากผ่านช่วง 1-3 ปีแรกไปแล้วนั่นเอง ซึ่งมีด้วยกัน 2 แบบคือแบบที่ 1 จะเป็นอัตราดอกเบี้ยคงที่ 4.5% ต่อปี ตลอดอายุสัญญาเลย กับแบบโปรแกรมที่ 2 ก็จะเป็นปีแรก 3.5% ปีที่ 2 เป็น MLR ลบ 1.5% หลังจากนั้น MLR ตลอดอายุสัญญา ซึ่งอัตราดอกเบี้ยแบบลอยตัวเนี้ยจะเป็นอัตราดอกเบี้ยที่ผู้กู้จะต้องจ่ายในอัตราที่เปลี่ยนแปลงไปตามต้นทุนของสถาบันทางการเงินนั้นๆตามที่ระบุไว้ในสัญญา โดยอัตราดอกเบี้ยบ้านมักอ้างอิงตาม MLR หรือ MRR ค่ะ MLR ย่อมาจาก Minimum Loan Rate คืออัตราดอกเบี้ยเงินกู้ขั้นต่ำที่ธนาคารเรียกเก็บลูกค้ารายใหญ่ชั้นดี ประเภทเงินกู้แบบกำหนดระยะเวลา ส่วน MRR คือ Minimum Retail Rate อัตราดอกเบี้ยเงินกู้ขั้นต่ำที่ธนาคารเรียกเก็บจากลูกค้ารายย่อยชั้นดี ซึ่งอัตราดอกเบี้ย MLR MRR ปัจจุบันนี้เพื่อนๆสามารถเข้าไปเช็คได้เองค่ะ ที่เว็บไซต์ของธนาคารแห่งประเทศไทยเลย และผู้กู้แต่ละคนอาจจะได้รับอัตราดอกเบี้ยที่ไม่เท่ากันเนอะ เช่น MLR -2% หรือ MLR บวก 1% เพราะแต่ละธนาคารนะคะก็จะมองความเสี่ยงของลูกค้าแต่ละคนไม่เท่ากัน โดยพิจารณาจากส่วนต่างระหว่างรายได้และรายจ่าย ความสามารถในการชำระหนี้หรือมูลค่าของสินทรัพย์ค้ำประกันค่ะ หลังจากนั้นก็ควรเลือกโปรแกรมผ่อนชำระที่ตรงใจ ปกติธนาคารก็จะคำนวณเงินงวดทั้งต้นทั้งดอกมาให้แล้วแหละ เราก็ควรจะเปรียบเทียบข้อเสนอที่คุ้มค่า สามารถผ่อนชำระได้อย่างสบายใจที่สุด ไม่ทำให้เราตึงมือเกินไป และไม่มีเงื่อนไขที่ผูกมัดเกินไปด้วย รวมไปถึงควรสำรองเงินผ่อนชำระนะคะในแต่ละเดือน บริหารรายรับรายจ่ายให้เหมาะสม โดยหักเงินค่าผ่อนชำระจากบัญชีเงินเดือนตั้งแต่วันที่เงินเดือนออก และจัดสรรเงินสำรองเพิ่มเติมในกรณีที่เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝัน เช่น ตกงาน เจ็บป่วย ทำให้ขาดรายได้ชั่วคราว เพื่อให้เรายังสามารถที่จะผ่อนชำระค่างวดได้ตามปกตินั่นเอง เมื่อศึกษาเงื่อนไข แล้วก็รู้จักกับอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ผ่อนอะไรต่างๆไปแล้วเนอะ เราก็ควรที่จะมาเช็คเรื่องความสามารถในการผ่อนบ้านต่อ ซึ่งโดยทั่วไปค่ะ ธนาคารก็จะดูจากรายได้ของผู้กู้เป็นหลัก เขาอาจจะให้เราผ่อนชำระหนี้ได้ไม่เกิน 40-60% ของรายได้ในแต่ละเดือน แต่ถ้าเป็นรายได้พิเศษ เป็นโบนัส เป็นอะไรอย่างเงี้ย จะไม่ได้ถูกนำมาคำนวณด้วยนะคะ โดยรายได้ขั้นต่ำในการขอกู้บ้านจะอยู่ที่ 10,000 ถึง 15,000 ก่อนจะยื่นกู้ก็ลองคำนวณคร่าวๆดูก่อนก็ได้ค่ะ อย่างเช่น ถ้ามีรายได้ 25,000 ธนาคารอาจจะให้ผ่อนหนี้ทุกชนิดรวมกันไม่เกิน 40% ของรายได้ เท่ากับว่าเราผ่อนได้ไม่เกิน 10,000 บาท เพราะฉะนั้นหากคิดคำนวณทุกอย่างดูแล้ว คิดว่าทั้งรถทั้งบ้านเป็นสิ่งที่จำเป็นต้องใช้จริงๆ และผ่อนรถผ่อนบ้านพร้อมกันก็ไม่มีอะไรผิดไม่มีอะไรถูกค่ะ ถ้ากำลังเราไหว เพียงแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเงินที่เราจะผ่อนบ้านผ่อนรถรวมกันน่ะควรที่จะไม่เกิน 50-60% ของรายได้ต่อเดือน ยกตัวอย่างง่ายๆนะ ถ้ารายได้เรา 45,000 ก็ควรที่จะผ่อนบ้านผ่อนรถรวมกันไม่เกิน 27,000 บาทค่ะเอาล่ะ และนี่คือข้อมูลดีๆ ที่นำมาอัปเดตกันกับทุกคน หากเข้าใจเงื่อนไขและวิธีคิดแล้ว การที่เราจะมีบ้านมีรถตั้งแต่อายุยังน้อยก็ไม่ใช่เรื่องยากใช่ไหมคะ สำหรับใครที่ดูแล้วชื่นชอบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับทีมงาน aomMONEY Class ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ EP หน้ากับเรื่องการเงินดีๆในชีวิตประจำวัน ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ